นี่คือสวนมะนาวของเรา บรรยากาศตอนเช้าที่มีสวนมะนาว บรรยากาศคุ้นเคยของเราที่เนิ่นนานมาสิบกว่าปี มันจะเป็นภาพที่เราต้องจดจำมันไว้ ใครจะไปรู้ว่าสวนมะนาวที่เราคุ้นเคยสิบกว่าปี วันหนึ่งมันอาจจะไม่อยู่
ไม่
บรรยากาศก็แสนอบอุ่น
ทำไมฉันรู้สึกเศร้าจังเลยอ่ะ
เดี๋ยวนะ
มะนาวต้นนี้ก็ปลูกซะเนิ่นนาน
เรากำลังพากย์ให้มันเศร้า
ใช่ฉันก็เลยรู้สึกเศร้าตาม
เราต้องทำให้เศร้า ทุกคนเศร้ากันไหมคะ เศร้าเพราะอะไรคะ
ก็เราอ่ะต้องขุดมะนาวกันตั้ง
หกต้น
หกหลุม ใช่ไหม
ฉันเหนื่อยนะแถมเราจะต้องไม่ได้เจอมัน
เออ
อืม
หลายปีแล้วนะที่เราตื่นมาแล้วเจอมัน
อืม
เราต้องขุดทั้งน้ำตา
อืม
ขุดทั้งความเหนื่อย